เก็บไว้ก็เน่าครับ ลูกสวยๆใหญ่ๆยังขายได้แค่4 บาท 5 บาท อย่างเงี้ย
ตอนนี้ราคาม่วงตกต่ำมากครับลำบากครับ เพราะว่าเราทำปีนึงมันแค่ได้แค่ครั้งเดียวครับ พอสมมติมันได้ราคาต่ำขนาดนี้มันก็ค่ายาค่าปุ๋ยอะไรก็ไม่พอ ขายนี่อาจจะไม่ได้ค่าจ้างค่าแรงคนเก็บอะครับ
ด้วยสถานการณ์มะม่วงนะครับราคาในพื้นที่ราคาค่อนข้างจะถูกมากแม่ค้าหรือว่าโรงรับซื้อเนี่ยมาซื้อเราในราคาที่ถูกครับเขาว่าปลายทางเขาขายยากด้วย ตอนนี้ก็คือทิ้งเลยก็ไว้ที่ต้นเลยทำปุ๋ยเลยครับไม่มีที่ปลายทาง
ชาวสวนมะม่วงเนี่ยซึ่งเป็นเกษตรกรที่ผมมองว่ามีความสำคัญมากๆอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นพี่น้องเกษตรกรที่สามารถผลิตผลไม้หล่อเลี้ยงพี่น้องชุมชนคนไทยของเราสร้างรายได้ให้กับประเทศชาติของเรา 50-60% เนี่ยเราส่งออกไปขายต่างประเทศนะครับมาวันนี้เนี่ยเราประสบภาวะโควิดที่มาระบาดไปทั่วโลกช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเราจะช่วยกันประคับประคองยังไงจะช่วยกันพยุงยังไงเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเดินผ่านห้วงเวลาอันวิกฤตตรงนี้ออกไปได้ขอขอบพระคุณทางมูลนิธิธนชาตเพื่อสังคมไทยและ MBK นะครับที่มาช่วยให้พี่น้องเกษตรกรยังยิ้มได้นะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมูลนิธิธนชาตเพื่อสังคมไทยที่มาช่วยพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า เย้
ขอบคุณจ้า